เฮ้ย MARU SHOP ร้านน่ารักน่ารักที่มีบริการรับเติม Robux กดผลปีศาจกับ game pass ใน map Blox Fruits map King Legacy และยังมีบริการอื่นๆอีกมากมาย สนใจเนี่ยลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ Lemon Shop ร้านที่มาพร้อมกับ rate ที่สุดจะเปรี้ยวจี๊ดทางร้านก็จะมีบริการกด game pass ใน map ต่างๆ เช่น map Blox Fruits map King Legacy กดเพชรใน map All Star และก็ยังมีบริการอื่นๆอีกมากมาย สนใจลิงก์ใต้คลิปเลย เฮ้ย ทำไมมีเนตรดีๆ ใช้เยอะจัง นี่เลยโลช็อป บริการสุ่มทุกเนตรแบบการันตี เริ่มต้นเพียง 50 บาทเท่านั้น และยังมีบริการฟาร์มเวลตัวละคร ฟาร์มเนตร สัตว์หาง แล้วก็ rank กับบริการอื่นอีกเพียบ สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย โอเคฮะทุกคนครับผมก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเหล่าแฟนๆ map โจโจ้ทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยนะครับก็กลับมาพบกับผม TONMAI STUDIO กันอีกเช่นเคยนะฮะ เจอหน้ากันอีกแล้วเนาะก็วันนี้จะมารีวิว Stand กันอีกแล้วนะครับทุกคนคือ Stand ในคลิปวิดีโอนี้ที่ผมจะมารีวิวนี่ก็คือ นี่ไม่พูดครับมันหยิ่งเนาะ ก็คือ Hierophant Green Requiem นั่นเองนะฮะนี่ตัวละครตัวนี้เลยเนาะดูดีไซน์มันครับ เป็นไง คือดีไซน์มันเปลี่ยนนะทุกคน คือแบบมันจะออกแบบแนวแบบเอเลี่ยนเอเลี่ยนแบบแนวหุ่นยนต์โลกอนาคตหน่อยนะครับ แล้วก็ดีไซน์มันก็ยังมองออกนะว่าเป็น Hierophant Green เนาะ แต่ทีนี้เนี่ยสีมันเป็นสีม่วงแล้วครับ ต้องเรียก Hierophant People เนาะ <laughs> Purple นะครับ โอเค ดีไซน์ก็ประมาณนี้ดูบทพูดหน่อยนะครับ
No one can just deflect the Emerald Splash.
บทพูดนี่แบบโคตรเท่แบบโคตรโลกอนาคตอะ เหมือนเกมอะไรสักเกมหนึ่งเลยเนาะ เหมือนเกม arcade อะไรประมาณนี้ โอเค วิธีในการได้รับตัวละครนี้นะทุกคนก็ง่ายๆครับ มันหาได้ทั้งธนูเรืองแสงแล้วก็ธนูธรรมดาเลยเนาะ ธนูเรืองแสงโอกาสออกก็จะง่ายหน่อยครับ ถามว่าหายากขนาดนั้นไหม มันก็แล้วแต่ดวงของแต่ละคนเนาะทุกคน เนี่ยครับ Hierophant Green 7.5% ถ้าเป็นธนูเรืองแสงครับ มันก็จะอยู่ที่ 10% นะฮะ หลังจากนั้นเนี่ยพอเราได้ Stand Hierophant Green มาแล้วใช่ไหม หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ใช้ธนู Requiem เลยครับ ธนู Requiem อยู่ไหนวะ อ้าวหาย ธนู Requiem หาย โอเคครับผมเจอละ นี่ธนู Requiem มันจะเป็นแบบนี้นะครับ มันจะมีด้วงเกาะอยู่บนธนูเนาะ ประมาณนี้ ถ้าถามว่าธนู Requiem หาได้ยังไงครับ ก็หาได้จากตามถนนเลยเนาะ เนี่ยมันจะ drop เหมือนธนูทั่วไปเลยครับ แล้วก็วิธีที่2ครับ วิธีที่2เนี่ยนะครับ ก็สามารถหาได้จากร้านค้า NPC level 120 ครับทุกคน นี่มันจะอยู่ตรงนี้เนาะ เห็นไหม นี่เลย NPC ตัวที่อยู่ข้างหน้าเลยนะครับ เราเนี่ยจะต้องเตรียมเงินมา 1.5 ล้านครับ แล้วก็ต้องมีเลเวลตัวละครเนี่ย 120 เนาะ ถึงจะซื้อได้นะครับทุกคนครับ แล้วก็มีอีกหนึ่งวิธีครับ วิธีที่3เราเนี่ยต้องเลเวล 100 นะทุกคน แล้วก็ไปลงดันนะครับ ลงดันที่มันอยู่ตรง DO นะฮะ บอส DO เดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูกันแล้วกันนะครับ นี่ถอด Stand เลยครับ <laughs> อย่างที่ทุกคนก็รู้ๆกันอยู่แล้วเนาะ นี่ มันถึงไหม ตรงนี้มันจะถึงไหมทุกคน เอาสุดแล้ว แต่ดูดิ ระยะที่ถอด Stand มาโคตรไกลอ่ะทุกคน ไกลจริง เนี่ยจากตรงนี้ไปถึงตรงนู้นเลยนะครับ เกือบสุดโลก ไกลมาก แทบจะหาร่างต้นไม่เจอเลยอะว่าร่างต้นของ Stand เนี่ยมันอยู่ไหนนะครับ โอเค ระยะนี้น่าจะถึงแล้วล่ะ นี่ทุกคน ดันมันน่าจะอยู่ตรงไอ้นี่นะ เนี่ยครับ นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ นี่ดันมันจะอยู่ตรงนี้เลย เราสามารถมาหาธนู Requiem ได้นะครับ โอเค ประมาณนี้แล้วกันสำหรับวิธีการหาธนู Requiem หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ใช้เลยครับ มันก็จะได้ Stand แบบนี้ขึ้นมาเลยเนาะ นี่ Hierophant Green Requiem ครับ มาครับทุกคนครับ เรามาดูรีวิวกันดีกว่าครับ กด M ขึ้นมา นี่เป็นไง นิสัยที่ผมใช้อยู่เนี่ยเป็น Demon นะครับ Demon เนี่ยก็จะบวกเลือดกับ damage เนี่ยเยอะมากๆ เป็นรองจาก Legendary นะทุกคน เอาเป็นว่าเลือดกับ damage เนี่ยอย่าไปโฟกัสเลยครับ เพราะว่ายังไงดีอะมันจะขึ้นอยู่กับนิสัยของ Stand เนี่ยแล้วก็ของแต่ละคนด้วยนะครับ มันไม่เหมือนกันเนาะ damage มันก็จะคลาดเคลื่อน แล้วก็เลเวลตัวละครของเราด้วยครับทุกคนครับ ใช่ครับ มันจะคลาดเคลื่อนเนาะ เอาเป็นว่า2ค่านี้เนี่ยอย่าไปโฟกัสเลยครับ โฟกัสแค่ skill ก็พอเนาะ นี่ต่อมาครับ เราสามารถกด skill E ค้างได้เนี่ยทั้งหมด 4 วินาที Stand ตัวนี้ถูกจัดอยู่ในหมวดหมู่ tier A บวกนะครับ โอเค ข้อมูลเบื้องต้นก็จะประมาณนี้แล้วกันเนาะ ไหนมาดู perk กันหน่อยครับทุกคน perk Stand ตัวนี้ก็บวกแค่ damage อย่างเดียวนะครับ ย้ำนะว่าบวก damage อย่างเดียว ไม่ได้มีอะไรที่เป็นพิเศษนะครับ โอเค ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ดูครับ อัพ perk แล้วต่อยเท่าไหร่ครับโอ้ต่อยดอกละ50กว่า นิสัย Demon ต่อยโคตรแรงเลยทุกคน ลองเอาไปหามาใช้ดูได้นะครับ Stand ตัวนี้เนี่ย คือฟาร์มดีมากๆวูติดคิ78เนี่ย ฟาร์มดีแบบผู้เล่นใหม่ผู้เล่นเก่าเนี่ยเคยใช้ตัวนี้มาหมดเลยนะครับ คือมันเป็นตัวที่ฟาร์มดีแบบ จะเรียกว่าติด top three เลยก็ได้นะทุกคน ถึงมันจะเป็นตัวละครที่หาง่ายแล้วก็ tier น้อยนะครับ แต่มันเป็นตัวละครที่ติดอันดับเลยละกันทุกคนติดอันดับในการฟาร์มง่ายเลยนะฮะ ใครแบบเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยหามาใช้เป็นตัวแรกเลยก็ดีเหมือนกันครับ โอเค มาดูรีวิวกันต่อดีกว่า คลิกขวาครับ Power Punch โอ้84 เลยนะ skill E ครับ ได้ 4 วินาที แล้วมันก็ไม่มีเสียงเลยครับ ไม่มีเสียง effect damage ก็ประมาณ 20 รัวๆนะฮะ แล้วก็ skill R ครับ Heavy Punch โอ้เกือบร้อย เกือบร้อยเลยนะ skill T ครับ skill T เนี่ย ลูกไฟอันนี้เนี่ย ถ้ามอนมันโดนเนี่ย มันจะลดเลือดรัวๆเลยนะทุกคน แล้วก็ skill Y ครับ skill Y ไม่มี skill F skill F ก็ไม่มีนะครับ skill G skill G เนี่ยก็เป็นการป้องกันปกติทั่วไปเลย ต่อไปครับ skill H skill H เนี่ยจะเป็นการปล่อย Stand ครับทุกคน นี่ มันจะทิ้งร่างต้นไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็นี่เลย Stand เราเนี่ยมันก็จะไปได้ทั่วเลยเนาะ ดูระยะหน่อยละกันนะครับทุกคน ว่ามันไปได้ไกลขนาดไหนนะครับ ไกลไม่ไกลทุกคนก็ดูเอาแล้วกัน ดูดิ ร่างต้นอยู่นู่นนะครับ ตัวเล็กๆเลยเนาะ กด H อีกทีนึงนะครับ เพื่อทำการวาร์ปกลับ โอเค ต่อมาครับ skill J มีไหมครับ ไม่มีนะครับ skill Z ครับ skill Z เนี่ยฟาร์มดีมากทุกคน ฟาร์มดีแบบ จะเรียกได้ว่าเป็น skill signature ในการฟาร์มเลยก็ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะทำการทิ้งร่างต้นไว้ตรงนี้ปั๊บ แล้วก็ไปฟาร์มครับ นี่แหละคือเหตุผลว่าทำไมมันถึงฟาร์มดี หนึ่งเลยเนี่ย เราสามารถเอา stand มาได้อย่างเดียวครับ แล้วก็ skill Z เนี่ยฟาร์มบอสดีมากทุกคนดู damage นะ ปับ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  เอ้า คืออะไรอ่ะ อ๋อ เหมือนร่างต้นมันยืนไกลเกินไปนะครับ ทุกคนครับ ร่างต้นมันจะยืนไกลจนเกินไป อย่างเช่นถ้าสมมติจะฟาร์ม Hierophant Green นะทุกคน นี่ผมแนะนำเลยขึ้นมาตรงนี้ครับ กระโดดขึ้นหลังคามาปั๊บ เห็นไหม แล้วก็ขึ้นตรงนี้ครับ แล้วก็กดปล่อย stand ปั๊บ แล้วก็ปล่อย Z เลยครับ ปึ๊บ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  เห็นไหม โคตรแรง แล้วดูตัว E ครับ E รัวๆเนาะ skill R ก็ได้ครับ นี่เห็นไหม skill T ก็ได้ แต่มาปล่อยตรงนี้ครับ มาปล่อยตรงจุดที่มันยืนเนี่ย มันจะลด damage เรื่อยๆ เอ้ย ไม่ใช่สิ ลดเลือด เฮ้ย ทำไมมันไม่ลดอ่ะ มันน่าจะ bug อะไรบางอย่างนะทุกคนครับ มันเลยไม่ลดเนาะ ประมาณนี้แล้วกัน อีกตัวหนึ่งก็ได้ครับ Star Platinum ไม่รู้ว่าระยะจะถึงหรือเปล่า skill Z ไม่น่าถึงนะ โอเคครับ ประมาณนี้ นี่แหละครับ ก็คือเหตุผลว่าทำไมตัวนี้เนี่ย มันถึงฟาร์มดีติด tier เลยครับทุกคน 1 มันหาง่ายครับ 2 มัน Requiem ง่ายด้วย แล้วก็ ยังไงดีอะมันโหดอะทุกคน มันหาง่ายแล้วมันก็โหดอะมันไม่เหมือนตัวอื่นนะครับ ที่โหดแต่มันหายากเนาะ แล้วก็ skill X มีไหมครับ skill X เนี่ยเป็นการสิงร่างครับทุกคน นี่ เดี๋ยวผมจะให้ดูเนาะ มันจะต่อยเพื่อสิงร่างนะครับ นี่นะทุกคน พอมันสิงเข้าไปแล้วเนี่ย มันก็จะเหมือนเข้าไปทำ damage ภายในตัวศัตรูนะครับ เดี๋ยวดูนะ เป้งเข้าไป เห็นไหม เห็นไหม ประมาณนี้ครับ มันก็จะสิงอย่างเงี้ย อ๋อ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว แป๊บนึงนะทุกคน ผมรู้สึกว่า อะไรของมันวะ หัวร้อนแล้วนะ หัวร้อนละ จริง เรียก stand ออกมาไม่ได้ด้วย อ๋อ เอา stand หาย อะไรวะเนี่ย หัวร้อนละ <laughs> โอเค ทุกคนหัวร้อนไหมเวลาเจอบอสมันแบบใส่ skill รัวๆเนี่ย ผมหัวร้อนมากเลยนะ นี่แหละสาเหตุครับ มันดีอย่างนี้แหละไอตัวนี้เนี่ย คือมันไม่จำเป็นนะที่จะต้องแบบไปต่อยมันแบบนั้นนะครับ เดี๋ยวลอง skill X ใหม่นะทุกคน เดี๋ยวนะ ทำไมรู้สึกว่ามันสิงเรื่อยๆ ถ้าศัตรูไม่ตีเราเนี่ย มันจะสิงจนตายเลยเหรอ ใช่ครับทุกคนครับ ถ้าศัตรูไม่ตีอ่ะมันจะสิงจนตายเลยครับ เมื่อกี้เนี่ยมันเกือบตายแล้วเนาะแล้วมันเพิ่งจะค่อยตีผมนะทุกคน ใช่ใช่ใช่ เฮ้ยก็ แต่เอาไว้ใช้กับผู้เล่นไม่ได้หรอก แล้วก็ไม่น่าเอามาฟาร์มด้วยนะทุกคน ถ้าเป็นไปได้เนี่ย skill X อะเก็บเข้ากลุ่ไปเลยครับ อย่าหาใช้ครับ มันไม่ช่วยอะไรเราเลยนะทำให้เราฟาร์มช้าขึ้นนะครับ แล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยตบเราได้ง่าย ๆเลยเนาะ โอเค ประมาณนี้ คราวนี้เนี่ยผมจะมาอธิบาย skill H นะครับ แบบละเอียดเลย skill H เนี่ยนะครับ มันจะมี ข้อจำกัดตรงที่สมมติเราฟาร์มใช่ไหมทุกคน ถ้าไปไกลเกินเนี่ยมอนมันก็ไม่โดน damage เราครับ ดูดิ ถึงมันจะไปได้ไกลจริง แต่ damage เนี่ยไม่โดนครับ ไม่โดนเลย นี่เลยคือข้อเสีย แต่มันก็ ไม่เสียขนาดนั้นเนาะ เพราะว่าเราฟาร์มอะเรายืนจุดไหนก็ได้ทุกคน ใช่ ยืนแค่แบบให้มอนมันมาไม่ถึงเราแค่นั้นเองครับ อย่างเช่นตรงนี้เนี่ยปุ๊บยืนข้ามกำแพงครับ ยังไงมันก็มาไม่ถึง เนี่ยดูดิ เดี๋ยวก็ตายแล้วครับ เห็นไหม ถึงมันมาถึงเนี่ยมันก็เดินติดตรงนี้เนาะ เออ มันก็ไม่ได้เป็นข้อเสียอะไรมากมายนะครับ แล้วก็อย่างต่อมาครับ skill H ของเราเนี่ยนะครับ ถึงเราเนี่ยจะไปตีบอสแล้วเราไม่โดน damage ไม่โดนอะไรเลยก็จริงครับ แต่เมื่อไหร่ถ้าเราไปเจอ player เนี่ย ผมบอกเลยว่าไม่รอดแน่นอนครับ ยิ่งถ้าไปเจอพวกตัวจับล็อกเนี่ย หรือตัวหยุดเวลา หรือพวกไปเจอแบบพวกทักอะไรพวกนี้นะครับ เออ ไม่รอดแน่นอน เพราะว่า player อะถ้าต่อย Stand เราอะเราจะโดน damage แบบเต็มๆเหมือนกันนะฮะ ไม่ต่างอะไรกันเลยเนาะ ถึงร่างต้นเราจะอยู่ไกลก็จริงอะ แต่ถ้าเมื่อไหร่มันเป็นมอนอะทำไมถึงเราฟาร์มมอนแล้วเลือด Stand เรามันไม่ลดนะทุกคน เพราะว่ามันเป็นเพราะว่าอะไร นี่เลยผมจะให้ดู คือมอนอะมันจะสนใจแต่ร่างต้นของเรานะครับ มันไม่สนใจ Stand ของเราเลยทุกคนเดี๋ยวทุกคนดูนะ เนี่ย ต่อให้เราต่อยมันยังไงอะ เดินขวางมันยังไงอะมันก็ไม่ต่อยเราครับ เพราะมันไม่สนใจ Stand เรา เลือดเรามันก็เลยไม่ลด นี่ แต่ถ้าเมื่อไหร่อ่ะ มันเจอร่างต้นนะครับ ทุกคน เออ มันก็จะโดน damage เนาะ นี่ครับ มันก็เป็นอย่างนี้แหละสำหรับ skill H เนาะ ฟาร์มได้ครับ แต่อย่าเอาไป PVP แค่นี้เลย ตัวนี้เนี่ยเอาไว้ฟาร์มแบบล้วนๆเลยครับ เออ ประมาณนี้ โอเคครับทุกคนครับสำหรับ Stand ตัวนี้เนี่ยผมก็ได้อธิบายไปแบบว่าโคตรละเอียดแล้วนะครับ ถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผมไปแล้วครับ บ๊ายบาย ไปเลย ปล่อยร่าง Stand เต็มๆดิ ไม่รอดหรอก เออ ง่ายๆ จัดจัดง่ายจัดจัด